อากาศก็ร้อนในบ้านนอก ไม่สบายเพื่อนซีมาเด้อพี่น้องมาผัดกะเพราใส่หน่อไม้ดองดองเองนะเพื่อนซี ใส่น้ำมันเยอะ แค่นี้ค่ะเพื่อนซีใส่แค่นี้ โอ้จริงๆพี่น้องมานี้ใส่พร้อมไอ้นั่นเลย ใส่พร้อมพริกเลยผัดไปให้มันหอม ฉีกๆๆนะเพื่อนซีไปผัดเผ็ดนะ ผัดเผ็ดกะเพราหมูใส่หน่อไม้ดองเพื่อนซี ใส่หน่อไม้หลัง ฉุนเพื่อนซีผัดหมูสักพักก่อนเพื่อนซี เราใส่น้ำมันแค่นี้พอแล้วเพราะว่าหมูก็มีน้ำมันนะเพื่อนซี ในหมูสับมันก็มีน้ำมันนะแล้วก็พอออกเองผัดให้แบบว่าให้หมูแห้งๆนะเพื่อนซีจะอร่อยผัดกะเพรานะ ไม่ให้มันแฉะนะไม่อร่อย เห็นในร้านอาหารก็ทำให้เพื่อนซีก็ผัดว่าให้เนื้อหมูร่วนๆนะ เราก็จำเข้ามานะเราชอบทำกับข้าว ก็ผัดให้เนื้อหมูมันแบบว่าแห้งๆร่วนๆหน่อยนึง ให้มันเป็นแบบร่วนๆอร่อยเพื่อนซีถ้าแฉะๆไม่อร่อยหรอก ฝนตกปล่อยๆเนี่ย มันมาตามเมฆ ฝนตกปล่อยๆนิดๆแดดออก ก็สี ให้หน่อไม้มันสุกๆก่อนนะ ไม้เราต้มแล้วหน่อไม้ดอง ที่บ้านมันมีหน่อไม้ไปก็ตัดหน่อไม้มานะเพื่อนซีแล้วก็ สับสับสับมายัดใส่ขวดนะใส่แค่น้ำเปล่าเนี่ยหน่อไม้ขาวโจ๊ะเลยเพื่อนซีนี่ ไม่ต้องไปดองใส่เกลืออะไรหรอก ดองไว้สามสี่วันนะแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะเพื่อนงั้น ดองไว้สามสี่วันเพื่อนล้างให้สะอาดแล้วก็ยัดใส่ขวดนะเพื่อนซี ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เรา ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ยัดใส่ขวดเติมน้ำไว้ให้มันค่า ท่วมนิดๆอ่ะ ปิดฝาไว้ สามวันเพื่อนซีมันก็หอมหอมนะเพื่อนซีมันมันกลิ่นเปรี้ยวมาเลยนะ ทีนี้รู้สูตรแต่เราไม่ใส่น้ำปลามันไม่อร่อยนะ เดี๋ยวสับปะรดนะเพื่อนซี ใส่เยอะเลยมันเค็ม ใส่ ลูกโดดเพื่อนซีเราไม่ค่อยเผ็ดเราก็ใส่ลูกโดดเราอยาก กะเพราเลยเพื่อนซี ใส่ไปเลย กะเพราแดงเพื่อนซีนี่แช่ไว้ตั้งนานเดี๋ยว แต่มันไม่เน่านะว่ามัน กะเพราแดงว่านั่นมันจะดำ แต่เราไม่ได้ล้างมันเรามาเราไม่แช่น้ำตอนนี้ ทิ้งไว้ตั้งนานเลย เพื่อนซีใส่กะเพราใส่หอมหัวใหญ่ลงไป กะเพราแดง แค่นี้ผัดให้แห้งอร่อยนะเพื่อนซีลองดูนะคะอร่อย ลองทำดูเพื่อน เห็นร้านอาหารใหญ่มันทำเลยเลยเลียนแบบมัน ทำกับข้าวแล้วชอบชอบไปดูเขานะชอบไปทำสูตรเขานะ แล้วชอบไปทำกินไม่ชอบทำกับข้าวไม่ชอบซื้อกิน ซื้อกินก็มีนู่นน่ะไอ้ โอ้ไปไม่กระดูก ซื้อกินก็มีเอ่อก็ต้องให้เดียวแค่นั้นแหละ ป้าทำกินเองดูติดมาเพื่อนเพื่อนตีดู กะเพรามาขี่กัน ฉีกไม่หมด อย่างนี้เลยนะ แห้งมันจะอร่อย ผัดแห้งๆนะเพื่อนตี กะเพราไม่ต้องสุกมากสโลสโลพอแล้ว กะเพราสุกมากมันเหนียว มันแก๊สอะไรเพื่อนซี ก็เอาออกแล้ว ให้กะเพราสุกแป๊บหนึ่ง เพื่อนซี พอมันมีน้ำเองไงติดน้ำมาให้มันแห้งๆก่อน ฝนมันตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะเพื่อนซี มาถึงบ้านโอ้ เช้าหลังหลังบ้านแต่เช้านะเพื่อนซี เช้านี่ล้างหลังบ้านแต่เช้าเลย บางคนเขาอยู่เขาไม่ได้อยู่เหมือนเราเนาะ ทำงานกลางวันเราทำงาน เขาเป็นทำงานว่าตื่นมาต้องทำงานเขาเป็นลูกน้องเขาแต่เราไม่เป็นลูกน้องใครเราเป็นเจ้านายของตัวเองเราก็มีเวลาเยอะเนาะ ที่ดูแลบ้านได้ นะเพื่อนซี ประมาณนี้เพื่อนซีสุกแล้วนี่ เอาแค่หอมหอมมันสุกก็พอแล้วต้องให้หอมแดงมันเปื่อยนะ กะเพราสุกก็พอแล้วนี่ เอามันหอมเพื่อนซี แห้งเลยเพื่อนซีให้เราทำแห้งๆหน่อยนะ เฉะๆไม่เราเยอะๆนะ อืม ปล่อยให้กระทะมันนี้นะครับอืมอืม นี่นะเพื่อนซีเห็นไหมอ่า แห้ง เริ่มแห้งแล้วเพื่อนซี อันนี้ก็รู้เลย โอเคแล้วเพื่อนซีเสร็จแล้ว แล้วเพื่อนซีเรียบร้อย สุกแล้วค่ะผัดกะเพรา เอาหมูสับใส่หน่อไม้ดองเพื่อนซี แซ่บหลายพี่น้อง ตักไข่จาน เยอะนะเพื่อนซีนี่ผัดนิดเดียวนะ หน่อไม้เยอะนี่เพื่อนซี ไปใส่พริกแดงมันมีพริกแดงก็เลยแบบสีนี้ อืม เพื่อนซีมันเยอะตักครึ่งหนึ่งก่อน นะครับเพื่อนซี ผัดกะเพรา ใส่หน่อไม้ดองนี่ค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องเพื่อนๆ อยู่เหนืออยู่อีสานอยู่ใต้ อยู่ประเทศลาวเพื่อนพี่น้องประเทศลาวเพื่อนต่างประเทศเด้อทานข้าวน้ำกันเด้อค่ะ อ่ะ ร้อนเพื่อน เอฟ ซี ก็จะไว้เงี้ยเพื่อนซีไว้ในกระทะนี่แหละ เราไม่ต้องไปซื้อเขากิน กินได้วันนะเพื่อนซีนี่เพราะว่าอยู่บ้าน เราไม่ต้องไปซื้อ ประหยัดด้วย ต้องประหยัดนะเพื่อนซี กลับบ้านเป็นครึ่งเดือนเลย เดี๋ยวฟ้ามาปิด ก็ มานี่ค่ะเพื่อนซี ให้เพื่อนซีดูอะไรนะคะ ให้เพื่อนซีดู ใหญ่มากเพื่อนซีนี่นี่ ลูกประมาณ สิบกิโลเพื่อนซีลูกใหญ่มาจากบ้านใส่รถตู้มานะนี่ ยังไม่สุกเพื่อนซี ยังไม่ค่อยหอมคงจะสุกเต็มสุกไม่สุกมากนี่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนซีก็จะขอลาไปก่อนแล้วค่ะฝากเพื่อนซีฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้อง เราจะได้มีกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปค่ะขอให้เพื่อนทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่น้องทุกคนขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ